เรื่องที่ผมจะเล่านั้นที่จริงแล้ว มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย มันอาจเป็นเรื่องที่เกินห้ามใจ เป็นเพราะความต้องการของร่างกายแท้ๆ คนเราเมื่อหิวต้องเอาอาหารใส่ท้องแต่เมื่อหิวสวาทล่ะจะมีสิ่งใดจะทำให้อิ่มลงได้ทำไมป้อนอาหารให้ถูกปาก เรื่องที่เล่าต่อไปนี้มันก็มีเหตุมาจากความหิวเรื่องแบบนี้นี่เอง ป้านิด เป็นแม่บ้านทำงานอยู่ในบ้านของผมมาตั้งแต่ผมเล็กๆแม่เล่าว่าป้านิดเคยมีแฟนเป็นคนขับรถที่มาขับรถให้กับพ่อและอยู่ๆมาวันหนึ่งแฟนของป้านิดก็หายตัวไป ทิ้งให้ป้านิดในตอนนั้นต้องร้องไห้เสียใจมากอยู่เป็นเดือนเพราะเป็นรักแรกของเธอ หลังจากทำใจได้แล้วป้านิดก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย แล้วทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีแฟนอีกเลยจนป้านิดตอนนี้อายุได้38ผมก็โตขึ้นมา18พอดี นับว่าเป็นแม่บ้านที่ทำงานมาอย่างยาวนานที่สุดในบ้านผมเลย ป้านิดเป็นสาวใหญ่หน้าตาดีผิวขาวอวบๆนิดๆสวยตามวัยแต่ยังไม่เคยมีลูกหุ่นนี่อย่างกับขวดโค้กลองจินตนาการตามดูนะครับผู้หญิงสมัยนี้38นี่อย่างกับ28เลยจริงไหมครับแต่เรื่องที่ผมจะไปคิดอะไรกับป้านิดนั้นคัดออกไปได้เลยเพราะผมเห็นเขามาตั้งแต่จำความได้คงคิดอะไรแบบนั้นไม่ลง แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมาได้เนื่องมาจากที่ผมสังเกตได้ว่า ป้านิดชอบแอบมองผม เวลาที่ผมอยู่ในห้องผมชอบเปิดประตูคาเอาไว้นะครับแล้วชอบเจอป้านิดที่หน้าห้องน้ำเวลาออกมาจากห้องน้ำ มักจะเจอกันข้างๆห้องน้ำบ้าง สายตาที่ป้านิดมองผมทำให้ผมวูบวาบอยู่เหมือนกัน วันนั้นพ่อกับแม่ต้องไปทำธุระที่บ้านญาติออกเดินทางตั้งแต่หัวค่ำเพื่อจะไปถึงบ้านญาติในตอนเช้า พ่อแม่ไปแล้วผมถึงเข้าห้องนอน ตกดึกที่ผมอ่านหนังสืออยู่ป้านิดมาเคาะประตูเบาๆอยู่ที่หน้าห้อง คุณหนูคะ เสียงกระเส่าจากนอกประตูทำเอาผมต้องสะดุ้ง รีบวางหนังสือลงรีบลุกขึ้นไปเปิดห่วงว่าป้านิดจะเป็นอะไรหรือเปล่า ครับป้านิดเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมขานรับพร้อมกับเปิดประตูไปด้วย ป้านิดผมต้องอุทานอย่างตกใจเมื่อป้านิดนั้นมาในแบบที่ผมต้องตาค้างพูดติดอ่าง ป้านิดลืมใส่ชุดนอนหรือเปล่าครับไม่ลืมหรอกค่ะคุณหนู ป้านิดพูดแล้วก็ผลักตัวผมให้ถอยหลังป้านิดปิดประตูเดินตามเข้ามาในห้องทำอะไรอยู่คะคุณหนู อ่านหนังสือสอบครับป้านิดชำเลืองมองหนังสือที่โต๊ะ ใช่หรือคะ ป้าว่าไม่ใช่หนังสือสอบนะคะนั่นน่ะ ป้ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับขึ้นมาถึงข้างบนอย่างเงี้ย
เปล่ามีค่ะ ป้าจะมาช่วยคุณหนูตั้งหาก
จะช่วยอะไรครับ
ช่วยติว เอ๊ะ ช่วยติวหนังสือให้ไงคะ
จะดีเหรอครับ
มาสิ ป้าจะสอนพิเศษให้นะคะคืนนี้
คืนนั้น ป้านิดสอนวิชาการหลากหลายทฤษฎีและปฏิบัติจนผมเก่งกาจช่ำชอง เพราะผมเป็นคนหัวไว แล้วเรียนดีมากด้วยใส่อะไรก็จำได้ไวมากๆเช้าขึ้นมาผมต้องไปติวหนังสือต่อที่บ้านเพื่อนชาย เพราะมีสอบในวันเปิดเรียน ต้องไปช่วยเพื่อนด้วยไปถึงบ้านเพื่อนชายไม่เจอเจอแต่พี่สาวของเพื่อนพี่สาวบอกว่าเพื่อนผมไปบ้านเพื่อนอีกบ้านหนึ่งบอกว่าจะไปนอนค้าง ติวหนังสือที่นั่นเลยผมเลยขอเข้าไปดูหนังสือในกระเป๋าเพื่อนในบ้านหน่อยพี่สาวก็ใจดีให้เข้าไปเพราะที่จริงแล้วเราสนิทกัน เคยไปเคยมากันประจำวันนี้พ่อแม่ของเพื่อนก็ไปต่างจังหวัดด้วยเหมือนกัน ทำให้เพื่อนและพี่สาวต้องอยู่กันลำพัง และเพื่อนผมดันไปนอนบ้านเพื่อนอีกคน พี่สาวก็เลยขอให้ผมอยู่เป็นเพื่อนและบอกจะช่วยติวหนังสือให้ผมอีกด้วยเป็นการตอบแทน
อยู่เป็นเพื่อนพี่นะ คืนนี้ พี่จะติวให้เอง
ได้ครับพี่สาวเพื่อนผมเข้าเรียนมหาลัยปี2แล้วนะครับ สวยระดับพริตตี้เลย แต่งตัวเปรี้ยวมากๆเวลาออกไปเรียน แต่นี่อยู่บ้านใส่แค่บ็อกเซอร์เสื้อตราห่านสีขาวยังทำเอาหัวใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผมกลับไปบ้านอาบน้ำแล้วขออนุญาตพ่อและแม่มานอนบ้านเพื่อน ผมมาอยู่กับพี่สาวเพื่อนติวหนังสือกัน พี่สาวเก่งมากสอนจนผมเข้าใจ เพราะพี่เขาเรียนครูด้วยจึงรู้หลักการสอน ระหว่างนั่งติวหนังสือกัน ผมมองเหม่อตาลอยทุกทีเพราะกลิ่นกายของพี่สาวทำให้ผมใจลอยอยู่บ่อยครั้งจะนอนแล้วต้องทาโลชั่นอีกด้วยนะผู้หญิงเนี่ย จนถึง4 ทุ่มพี่สาวขอตัวไปนอน ผมยังอยู่ในห้องของเพื่อนผม
โอเคนะ เข้าใจอยู่นะ พี่ไปนอนละ พรุ่งนี้มีเรียนแต่เช้าด้วย
ครับขอบคุณพี่มากเลยนะครับผมจะอ่านหนังสือต่ออีกหน่อยนะครับ
เสร็จแล้วปิดไฟนอนด้วยนะ
ครับผม พี่สาวกลับไปห้องแล้ว ผมนึกสนุกว่าเพื่อนมันซ่อนเกมมาไว้ที่ไหนผมเลยค้นหาตามกล่อง ตามลิ้นชักไม่เจอแต่เจอเข้ากับหนังสือที่เพื่อนผมมันซ่อนเอาไว้ ผมเปิดดูมีหลายเล่ม ผมเปิดดูไปก็เพลินตา เปิดไปจนถึงครึ่งเล่ม ลืมไปเลยว่าห้องของเพื่อนกับห้องพี่สาวมีประตูเปิดเข้าหากันได้ กำลังเพลินอยู่กับการศึกษาหนังสือหลักสูตรพิเศษ ผมต้องสะดุ้ง โยนหนังสือตัวลอย
ดูอะไรฮะ
พี่สาวหยิบหนังสือที่ตกลงพื้นขึ้นมาเปิดดู
ไหนดูซิว่าอ่านวิชาอะไร
ผมนั่งตัวเย็น พูดอะไรไม่ออก พี่สาวเปิดดูทีละหน้าอย่างสนใจ แล้วปิดหนังสือมองหน้าผมอย่างคาดโทษ ผมหลบตาด้วยความอับอาย
อ่านนานหรือยัง
เกือบจะจบแล้วครับ
ดีเลย คงเข้าใจแล้วสินะ เธอก็เป็นคนสอนง่าย เรียนรู้ไว มา งั้นพี่จะสอบนะ ว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า
หัวใจของผมสูบฉีดทันที หน้าแดงมาตั้งแต่อ่านหนังสือเมื่อกี้แล้ว มีหรือที่ผมจะขัดเขิน อีกอย่างพี่สาวก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อคืนผมผ่านการติวใหญ่มาแล้วกับป้านิด ทีนี้ติวกับสาวมหาลัยคงต้องผ่านฉลุยอย่างแน่นอน คืนวันนั้น ผมต้องอยู่กับพี่สาวเพื่อน สอบแนวข้อสอบทั้งคืนจนไม่ได้หลับได้นอน กลับมาถึงบ้านต้องมาเจอกับป้านิดก็ทำหน้างอ ถามว่าผมไปนอนบ้านใครมา ผมต้องบอกไปว่านอนบ้านเพื่อนในเมืองมา และป้านิดก็ดึงผมเข้าห้องทำการสอบซ่อมไปอีก2วิชา 2 วันที่ผมนอนไม่สบาย พอพักฟื้นร่างกายเสร็จแล้วผมต้องไปเรียนวิชาเพิ่มกับพี่สาวเพื่อนอีก ผมไม่รู้ว่าจะทนได้แค่ไหน แต่ก็ต้องทนเรียนต่อไป เชื่อว่าไม่มีใครเรียนได้จบแน่นอน แล้วเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ล่ะครับ เรียนเก่งหรือเปล่า อย่าลืมติดตามเรื่องสนุกๆที่แอดจะนำมาเล่าให้ฟัง โดยการกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสวัสดีครับ